อืมศูนย์
อ่าตัวไหน
แต่ก็ให้อภัยกันแล้วนะอันนี้จบแล้วไม่ไม่ต้องไปตามหาใครนะนะพูดถึงว่าให้อภัยแล้วก็ก็คือเขาก็ขอโทษแล้ว ก็ เขาขอโทษแล้วล่ะเขาเขาเคยคุยกันดีล่ะว่าเออต่อไปนี้ถ้ามีอะไรก็ก็บอกกันได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วการทำอะไรมันมีการขออนุญาตทุกอย่างซึ่งถ้าคุณไม่โอเคคุณต้องไปร้องเรียนทางศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับทางรัฐบาลที่เขาจะจัดการกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าจะจัดอีกหลายงานอยู่
ไป อีกหลายงานอยู่ก็บอกแล้วว่าอีกหลายงานแต่ฉันทำไม่ได้ทำเพื่อเอื้อประโยชน์ส่วนตัวหนึ่งนะครับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็คนในชุมชนเขามีการได้รับฝากจอดรถกันเพียบไปหมดเลยซึ่งเกิดรายได้กับ อุ้ยมาจากบ้านประมาณห้าหกหลังอยู่นะที่เขาได้เงินค่าเก็บรถนะแม่เนาะที่เขาตีได้ว่าฝากรถราคาหกสิบบาท นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น แต่ผมก็เลยว่าผมไม่อยากออกสื่อผมไม่อยากทะเลาะนะเห็นว่าเป็นคนอีสานเดียวกันเป็นคนตำบลเดียวกันให้อภัยแต่ว่าครั้งหน้าถ้ามีอะไรก็คุยกันดีๆอย่ามาโพสต์แบบนี้เพราะว่า หนึ่งแหละเมื่อคืนนี้ก็ไป หนึ่งเนาะผู้เฒ่าก็มามีความสุขบ้านเมืองมันก็มีชีวิตชีวาขึ้นผมไม่ได้มาจากคอนเสิร์ตทุกๆวันวันละสามครั้งแต่มันเพิ่งเพิ่งเป็นครั้งแรกนะซ้ำเพราะที่ผ่านมามีแต่งานกลางวันหมดกลางวันสู้กับสิบเหตุงานตีสู้กับสิมาลำค้านแต่กลางเว้นอยู่นี่ตีไม่บอกเขาก็บอกว่าแต่ว่า ถ้าบ้านในเมืองอ่ะคือไทยบ้านเขาก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็มาหมดกันหมดหมู่บ้านแหละทั้งผู้นำชุมชนทั้งผู้นำต่างๆที่ถือว่าเขาก็เห็นด้วยและยินดีหมด ถูกต้องไหมล่ะเพราะเราก็ไปขออนุญาตเขาเราก็ไป เขาเออว่า มีการบอกกล่าวแล้วก็ทุกคนกับมาเราสนุนน้ำกันสินะอืม
แต่ของเพื่อนก็หาย
แล้วก็แล้วก็หาเงินเขาวัดหาเงินเขาวัดเมื่อคืนนี่ก็หมื่นกว่าบาทอยู่ได้ภาษาย่างย่างอันอย่างเกินแพงเงินหนังในหมื่นกว่าบาท
แอร์กันร้อน
อืมแต่กูมาอยู่ที่หลังกับจริงอยู่แต่ว่ากูสั่งประโยชน์ในชุมชนแหม่จะไปจังได๋สนะ ขันเจ้าของมาอยู่ก่อนเจ้าของไม่ได้สั่งประโยชน์เจ้าของต้องเงียบบ่หรือจังได บ่ได้ว่าจะซูมือ
ขนาดจะไม่พูดอันนี้
แต่บ่ดอกซื้อผู้ใด แต่ว่าเขานั่นโอ้ย บักอีเจฟินแลนด์อย่างอีเจฟินแลนด์ มันมักมวนหมอลำคนเดียวใครใครสิมวนน้ำมึง อันนั้นอันนี้บอกไปทั่วแล้วบัดนี้บักปอบพนักไทย แต่ลงชื่อแต่ว่ามีชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชัดเจนแบบโอ้เป็นชื่อเป็นคำเลยนะ
พอเราพูดถึงศาลเรื่องอะไรนะก็แบบว่าไม่อยากให้ขึ้นลงขึ้นศาล
โอ้ยถ้าฉันขึ้นศาลแล้วก็จะบอกเลยพรบคอมพิวเตอร์ชัดเจนแม่
ใช่
คำว่าบอกปอบ สร้างความเสียหายอย่างไรตีแผ่ขยายความออกมาเป็นคำแปลว่าอะไร คุณใส่ร้ายฉันว่าฉันเป็นปอบ นั่นคือคุณผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้ว
หมวดโจรลาก
ฉันไม่เป็นปอบแล้วที่คุณพูดที่คุณกล่าวหามาข้างต้นผู้พิพากษาว่าอย่างไร ถูกต้องเพราะเขาเป็นคนเขาไม่เป็นปอบ คดีจบที่เดือนผ่อนเดือนละห้าร้อย กูเมื่อย อะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อยอยู่
ก็ได้หลายแท้ เสียค่ารถบ่นี่
ฟ้องสองแสน
ค่าทนายบ่
จำเลยสามารถผ่อนได้เดือนละห้าร้อยโอ้เรากูจะไปฟ้องให้ยังบันนี้
ด่ามาด่ากันเนี่ยเลิกแล้ว
บ้านหนึ่งก็จะมีคนคนหนึ่งก็บ่แค่อยู่พี่น้องเราจะสิเป็นอย่างแต่ว่าเหมือนนางก็ขอโทษนะครับผมขอโทษผมหมาผมมันเห่า เอาหมาเห่าก็คือบอกโทรมาบอก
คือบ่บอกหมา
คือบอก
เอา
บอกมาบ่ได้ไม่บอกบอกบอกมาเลยขี้ไม่ใช่มาบ้านพี่บอกเสียงผมในเด้อพอดีบ้านผมมีน้องหมามานี่แต่ว่า
เนาะ เอา เอาไปอยู่ในเงี้ยนเราจัดการก็หมา
จากกัน จากบ้านเรานั่นจากบ้านเรามางานเป็นเกือบโลกนึงเลย แล้วลำโพงกับหัน
คือว่าออกมาเข้าไปไปได้มาเราเป็นประตูบ้านแน่นๆด้วย
คือ
นี่ดีผมว่าได้ยินเสียงแบบไปแบบนี้มองมันมองนี่ว่า
เบิดโครงการนั่นบ้าให้เพื่อนมามาเพื่อนเฮา
จัดการไม่ได้
แล้วโครงการคือบ่จมเราเสียงเสียงดังโครงการคือบอกว่าอย่าอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวหมาบ้านนี้จะเห่าบอกเด้เขาว่าบ้านบ้านเพื่อนหมาเห่าเขาว่าสินะแสดงว่าคุณควบคุมหมาคุณไม่ได้หมามันเห่าทำยังไงดีในระหว่างนี้เขามีงานอุตสาเอาเอาขนมให้มันกินสิหรือพาน้องเข้ามาในบ้านที่แบบว่า ทำกิจกรรมให้มันแบบว่าเออแก้ปัญหากันไปก่อนเสียปัญหาที่มันเกิดปัญหาที่แก้ได้จากเราก่อนเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคนที่มีภูมิปัญญาในการใช้ชีวิต ถ้าไปนั่งโพสอย่างนั้นนะโอ้ยตัดทางมันจะตัดทางทางมาหากินตัวเองไม่ใช่หรอก ไปมีเรื่องกับคนนี่ไม่ขอยไปอยากมีเรื่องคนเลยพี่น้องขอยยิ่งไปอยู่ชอบชุมชนเนี่ยขอยอยากมาเป็นมิตรกับทุกๆคน เฮ็ดบุญน้ำบัดน้ำว่าให้คนหักให้คนหยังบ่งานขอยเซียน บ่งานขอยซี ตุ่มถ้ามาทั้งเมื่อมากินเขากินน้ำดี เนี่ยคุณบอกว่าฉันเสียงดังเนี่ยคุณสามารถทำโรงทานให้คนมากินแบบนี้ได้ได้ไหมให้คนในชุมชนได้อิ่มท้องแบบนี้ได้ไหมก่อน ถ้าคุณทำได้ดีกว่าฉันฉันก็จะกราบและยอเท้าคุณขึ้นถวายหัว ถูกบอซึ่งมันกัดสีดังอยู่แต่ว่ามันกับบริหารตีหาตีหกส่วนจะขึ้นมาไม่ส่วนจะขึ้นบ้านไม่ส่วนจะสิบ มาเธอสิบได้ไปไปบ้านพักเขาจะล่าก่อนตีบ้านพักมาก่อนตี อะไรแบบเนี้ย
มันมีอยู่ในระเบียบอยู่แล้ว ขอขอการใช้เสียงอ่ะ
ใช่ ใช่ก็เขาก็ตำรวจอนุญาตอ่ะก็การคุณต้องไปบอกตำรวจนะว่า ตำรวจมึงเกินอนุญาตเลยแบบพยายามจากงานวะ
เขากำหนดให้ว่า
มึงก็เห็นคนมากินลงท่าอะไรวะกูอิจฉานี่มึงเฮ็ดดีกับกูนี่กูอิจฉาคนดีนี่กูอิจฉาคนเฮ็ดได้คนได้กินของฟรีของหยังนี่ผู้เฒ่าผู้แก่มาต่อคิวกินแนวอย่างแนวกิน อืม
เพิ่นเอาเงินมาแจกให้อย่างมาดู
เออโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย บางบางอย่างก็มองข้ามไปบ้างไปเถอะ
สิทธิเสรีภาพ
สิทธิจริงๆ การจัดงานเป็นสิทธิการสิทธิส่วนบุคคลและเสรีภาพที่ประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิในการจัดงาน เพราะเราได้รับใบอนุญาตจากทางราชการ จบ แต่พอเราทักไปส่วนตัวเลยขอโทษว่ะอย่าถือฟ้องอะไรบุ ถือแล้วชัดเจน
มืนมากเลยโนติดไปหอดเงี้ยเนาะ
ไม่อยากต้องติดจะมาหารอยอะไร เมื่อยหารอยนะการฟ้องมันติดคุกอย่าฟ้องเลยตอนมันติดคุก มันหารอย ผ่อนจ่าย ไทยบ้านที่เมืองเขาเลือดว่าสั่นว่ามีหมอลำฟรีมีอัน มวลซืนได้ออกไปเต้นได้ไปยาว เมื่อคืนเลิกตีหนึ่งนะเมื่อคืนนี้เลิกตีหนึ่ง จะใครเหลือหอตีสามเนาะ บอสเป็นเพื่อนหมูโจได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวรอเอาไว้ไลน์หน้าแล้วกันเผื่อมีสปอนเซอร์เข้าแบบ เปิดประวัติชีวิตหมูโจ มาร่วมงานกับชุมชนบ้างจะได้ไม่เป็นแกะดำครับ ข่อยก็ได้สอนไปแมทนึงซะ พี่การที่พี่จะมีอะไรพี่ก็โทรมาหาผมก็ได้เบอร์ผมก็มีบนหน้าเพจอยู่บริษัทผมก็มีเบอร์โทรติดต่ออยู่ว่าเออน้องรอบหน้าอย่างนี้อย่างนี้นะพี่ขอได้ไหมก็บอกกันดีๆโทษนะสู คืออยู่บ้านหลังมาหกเจ็ดล้านอยู่ คือเป็นตะปื้อก็เถอะ เออ อยู่บ้านเราบักเลิศบักงามเราบักงามงามนั่นนะ โอ้ โทรมาศูนย์เก้าเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าสาม ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสามเก้าสาม inbox เพจเขาเขาค่ายเพลงโตเกียว มาพี่เฮาว่าไปที่ละ แต่ก็สังเกตอยู่นะว่าห้าทุ่มเริ่มลดเสียงแล้วพันว่า พันว่า
บัตรสิบมาคุยมาดู
อืม แต่ก็สังเกตอยู่นะว่าลดเสียง เอ้าก็สังเกตอยู่นี่
สังเกตหอนหาถุงไงเทียนที่เรียกว่าได้สังเกต
เออเออ แต่มันก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างเรามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเราก็ไม่ต้องสนหรอกแต่เราก็ไม่อยากเป็นอะไรกับใครเราก็ทักไปเคลียร์เคลียร์ใจกันจบแล้วแล้วก็เขาก็ขอโทษขอโพยเรา ขอยก็ทักไปแล้ว ขอโทษนะครับพี่ผมทำอะไรพี่ไม่สบายใจหรือเปล่าทักไปแบบนี้เลย บอกคำบอกคำมวลมวลสมันเลยบรรดากับความกับบอกพี่เป็นไงสวัสดีครับพี่ผมจากคุยอันฟินแลนด์นะครับผมจะมาคุยเรื่องที่พี่โพสต์เกิดอะไรผมไปสร้างความรำคาญอะไรพี่เขาว่าอย่างนี้ เปิดประวัติทุกคนในบอสทำคอนเทนต์รายการเปิดประวัติทุกคนในค่ายหน่อย ว่ามีชีวิตชีวามายังไงคืออันเนี้ยว่าจะทำหลายครั้งแล้วเป็นโครงการที่เราได้ได้ได้ร่างไว้เป็นฉบับหนึ่งแต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่ แต่ก็พยายามที่จะทำให้ดู วันนี้ไม่เห็นน้องสแตมเลยบอส น้องไม่ได้มางานด้วยนะครับ หมวดโจก็มาแสดงละครสิ อี พี ยี่สิบนี่ อี พี วันที่ยี่สิบนี่ อี พี สี่สิบเอ็ดนี่
สิบเก้ายี่สิบลาเลย
เขาแชร์ออกแล้วจ้าตำรวจเขามันไม่ได้ล่าง่ายแบบนั้น อ๋อเขามีเขานั่นได้อยู่ วิสได้อยู่
ด้วยอำนาจที่
ขอเพลงนกเจ้าในตำนานนะครับหมูโจ โครงการยืมก่อนจ่ายทีหลังนะครับบอสครูชินจังได้กล่าว ยืมเอี่ยง นั่นลาเขาก็ได้ว่าเขาก็ได้สอนไปหนึ่งแมท
เส้นหน้าเจ้าสาวมาก
นั่งกับโทมากกับโทมาล่ะ คอยทิกไปนักเรียนฝ่าวโทมา พอคอยใส่ข้ามแบบว่าข้ามแบบว่าฟังแล้วแบบรู้สึกปวดใจไปเลยนะ บริไปบริทักไปได้ทักไปพี่เป็นไงบ้างผมไปสร้างความอะไรให้พี่ผมก็มีใบอนุญาตในการขอใช้เสียงอยู่และผมก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ซึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าผมเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเอง คนเดียวคันแม่ฉันเปิดเพลงฟังเพลงเบื่อเนี่ยเออบ้านฉันโลด แต่เมื่อคืนคนร่วมงานครึ่งหมื่น ทั้งตำบล นะจ๊ะ ขอโทษด้วยจ้า บอสคะ อี พี สี่สิบเอ็ดอยากเห็นแอนบวกโจต้องทำยังไงบ้าง ซื้อบัตรคนละห้าใบแล้วกัน
สิบใบไปเลย
อ่าดังมากดังจนเขาจะต้องซื้อสิบใบเลย
ซื้อทุกวี
พ่อลดเสียงสแตมลงหน่อยเมื่อคืนเสียงดังมากมวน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  หมวดโจร้องเพลงครูแอนนี่หลายเพลงแน่ ฟินมาก พร้อมซื้อค่ะพันอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี สี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องลงละคร ศึกบัลลังก์นางพญามังกร อ่า ฉากเขาเริ่มหมดเด้อพี่น้องเขา บอกเลยยกเมืองจีนมาตั้งไว้ที่ โรงละครเลย หวังเฉาหมาหั่น หมู่โจคิดว่าแอนนี่ หมู่โจพ่อไก่คิดว่าหมู่โจกับแอนนี่หน้าเหมือนกันไหม <laughs> คือบอก
อีอันมาเมนใส่กันยังสิล่ะเขาหน้าเหมือนกันจะตายพะนะ
กะสิว่ากะสิว่าคือตัวสันอ่ะก็จะได้คำว่าคือกับสิญญาอีกละ
เออ
ก็เหมือนอยู่ ฉันเพิ่งสูญให้ผัว ยายผัวฝรั่งมาไม่กี่วันฉันต้องมาสูญให้ยายในหมู่บ้านอีกแล้วครับ ไม่อยากให้สูญก็เขาก็ขอโทษขอโพยแล้วแหละ เราต้องให้อภัยคนช่วงนี้มันเป็นแบบ งานบุญงานกุศลเราต้องไม่โกรธโทษถือเคียงใคร
กดเสร็จแล้ว
โกรธเสร็จแล้วจบแล้วเหมือนเมื่อคืนโกรธแล้วก็กินต่อ โกรธอยู่แต่ก็จะมาอีกไหม รอในกลุ่มแจกไปแล้วห้าใบขอบคุณครับเอาหมูโจเป็นพระเอกเลย ป้า
เอาเมื่อคืนแท่นพยาบาลฟินแลนด์มาละมือนี้คืนแท่นพยาบาลฟินแลนด์มาละลองเป็นวอลเอิร์นไอนะ
อยากเห็นบอสบิ๊กบวกน้องน้ำทิพย์ ได้เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นบ่คือบ่คือเขาว่า สิบหกจะไปหาที่พระประแดงเด้อสั่นได้ครับ พระประแดงสิสิเป็นเลิศอยู่ เดี๋ยวจะไปไปเลิศเลิศ ส่งยิ้มคือกันอยู่ข่อยมักเพชรต้นตุนหัวบ่ขึ้นก็บอกว่าให้แปดคะแนนอยู่ถ้าเต็มสิบให้แปดคะแนน เพราะว่าฟังจากเสียงคนหัวเราะข้างหน้าแล้วก็จากคอมเมนต์เรตติ้งหน้าโซเชียลมีเดีย feedback จากคอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งที่แบบว่าบ่เคยเป็นตลกมาก่อนแต่ว่าเช่นจังนี่นะมันมาทางนี่เป็นตะคืออยู่ดีมันบ่ขาดบ่คล่องบ่หยัง นะพี่น้อง ขันร้องเพลงยังมารุ่นแต่ว่าตลกมันกัดไปได้มันอยู่ได้เห็นพระพจน์ว่ามาเยอรมันสิบห้าสิบหกจริงไหมจริงครับ สิบห้าสิบหกเยอรมันนะครับช่วงนี้หนาวไหมเยอรมันพี่น้องที่จะเตรียมเสื้อกันหนาวไปถือเยอรมันเป็นไงเนี่ย กี่องศาเยอรมัน คอนเสิร์ตโตเกียวอ่า สิบสี่ที่ประเทศเฮลซิประเทศฟินแลนด์เมืองเฮลซิงกิ สิบห้า ยังไง
ฮามันหรือว่า
ฮัม ฮามันฮัมมัน
ฮานฮานมามาฮาน
ฮานมัน ฮัมมาน ฮัมมาน แล้วก็สิบหกอยู่ที่สนามลานม้า
ดอทมุดดอทมน
ดอทมุดดอทมน สนามม้าลานสนามม้าดอทมนเยอรมนี ป๊าด จะไปเยอรมันเหรอพี่น้องประเทศที่แบบว่า ประวัติศาสตร์ด้วยความมากมาย แต่ว่าว่าไร ประวัติศาสตร์นี่เขาไปเราบอกได้เขาห้ามพูดชื่อนี้ในประเทศเขาเลย บอสใจดีเนาะ โกรธง่ายหายเร็ว เราก็จะไปมีเรื่องกับเขาทำไมล่ะในเมื่อเราก็ไม่ได้เงิน
เดือนละห้าร้อยไง
อยากเห็นน้ำอุ่นร้องเพลงคู่ กับน้องสแตม ได้ครับเราจะจัดให้มีโอกาสจะจัดให้บึ้มบึ้ม เยอรมันทั้งฝนตกทั้งหนาวปะนะโอ้ยใหญ่พอพอฝนถอยได้ใส่ตัวชุดงามๆเนี่ย ห่างจากบ้านสามสิบนาทีเอง เอาแดนเซอร์ไปด้วยไหมบอสเมืองนอกไม่ได้เอาไปครับแต่ว่ารอบหน้าจะเอาไปอยู่
เอาไปหนึ่งคนอยู่
สองอยู่หนึ่งคนมันเต็มไปเลย
บอรอบนี่ไหมหนึ่งคน
อ๋อแดนเซอร์ไปอยู่หนึ่งคนอยู่ ไม่เรามีแดนเรามีเซอร์ไพรส์กลุ่มปิด เยอรมันสิบสี่สิบห้าสิบหกเป็นกลุ่มปิด ผ่านมือถือนะครับ เพราะเรามีโชว์พิเศษที่แบบว่า
สคริปต์ใหม่ทั้งหมด
ใช่แล้วเราก็ น่าจะไม่เคยเห็นในเมืองไทยมาก่อนแบบนี้บื้อ บอกไปก่อนแล้วพันในซ้อมอยู่
สมมติว่าเนี่ย
สามทุ่มแล้วต้องห้องต้องฟาวแล้ว บอสโน้ตเพชรนนตุ่นว่าติตัวเจ้าของ เจอกันฟินแลนด์ขอบคุณครับ ฟินแลนด์จะมีคนมาหาไหมนี่ อย่าให้เงาเด้อ วันนี้น้องบิ๊กร้องเพลงขอบคุณแฟนเพลงนะครับวันนี้ก็จะร้องนะครับ เพราะคุณผู้ฟัง จะทำต๊อกตัวหรือเปล่า
เขาบอกว่าเงียบๆเลยค่ะมาหนูนอนไม่หลับ
ผู้นี้ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าอยู่ใกล้ผู้สาวมีประเด็นทุกทีคอยว่าซุ่มเจ้าเงียบมีเมียโลด หืม ซุ่มเจ้าเงียบ คนมันมีกระแสพี่น้องอยู่ใส่กันมีกระแสบ่ล่ะพี่น้อง อยู่ไกลผู้ใดก็มีกระแสบ่ล่ะ เขามีเรตติ้งเนาะ อืม นี่วันที่ยี่สิบสองเนี่ยครบรอบเนี่ยนี่พี่น้องครบรอบไปอะไรเหรอเนี่ยวันที่ยี่สิบสองนี่
อืม
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
อยู่อะไร
อ๋อต้องไปเปิดเบิ้ง มานฮาม สิบห้าเมืองมานฮามเขาบอก
มันฮามอ่านว่าอะไรคะมันฮาม
มันนี่ดิ มันฮาม
มอนหกดอทหมุนดอทมุน
เลอจะไปกินมักกะโรนีแล้วฮะมักกะโรนียุโรป เลิศ มักกะโรนีแอนมันบด เพราะน้องมันไม่มีข้าวนะจ๊ะขอลอง มันจะเป็นมันบดแอนเนื้อ แอนแล้วก็ท้องอืดขี้ไม่ออกป่ะนี่โอ้
ถ้าออกยังไปขายได้บ่ไปดีกว่านี่อย่างที่มันหาย
ออสตินจะมาดูบอสบิ๊กไมนอพะนะไม่รู้ออสตินรู้จักผมหรือเปล่า ออสตินอยู่ฟินแลนด์หรอ ออสตินไหนนี่ ออสตินอัน
ออสตินบีเบอร์
คุณบีบอ ออสตินไม่ใช่บีบอ แอนนี่บวกโจ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะมี challenge เนาะการขายบัตรว่าหนึ่งวันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ละคู่ ถ้ามียอดตามนี้จะได้ร้องเพลงคนพวกคนเหล่านี้จะจะมีเพลงร้องคู่กันเราอยากคู่กันล่ะ แม่คุณยโสจะรอที่เยอรมันนะจ๊ะ โอเคแม่ผมเล่นเยอรมันสิบห้าสิบหกเลยแม่ ผมเล่นเยอรมันวันที่สิบห้าสิบหกเลย ที่ดอร์ทมุนด์กับมานไฮม์ดอร์ทมุนด์กับมานไฮม์
มีคนเล่นใครนอนไหมนี่
สิบสองยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี่ใช่ไหม ครบรอบวันโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ได้หรอปะเนี่ย มีผัวฝรั่ง ลืมดินโจมาบอกเอฟซีเร็ว มาบอกนี่นี่เร็วๆนี่มาขายบัตรนี่เร็ว มันโจขายบัตรได้เมื่อนี่สิได้เขากลุ่มปีตั้มพี่น้องเร็ว หนึ่งพันใบ เร็วๆขายบัตรหนึ่งพันใบจะได้เข้ามาแสดงด้วย เฮ็ดอาชีพเสริมตัวมาหาเป็นนักแสดงตัว หรือหาจารย์รถจวนอยู่หัน
ผมจะไปเป็นดาราขอนแก่นแล้ว
วื้อตลาดขอนแก่น ไปกินแกงอยู่ที่ขอนแก่น
<laughs> สวัสดีครับ คิดแกงยังก่อน
เนี่ย
ไอ้โง่
เอามัน มันขึ้นได้ดอกเทสัน
ยี่สิบสอง
เอาเข้าในกางเกง
บึ้ดจำบึ้ดจำเพลงมันดีแล้วเปลี่ยนเพลงอื่นก่อน
เจ้าบ๊อบไม่ได้ปัก อันนี้บอก
นี่ ไง
แอนนี่หมดโจน่ารักมาก
มันลดแล้ว
โศกนาฏกรรม สวัสดีทุกคนเอาไอ้เจ้าไม่ได้ปักนี่บอกพยาบาล
เดี๋ยวจะปักให้พอไปรวด
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ใช่จองตั๋ว ไม่แซมยังหัวเราะไหมล่ะ
เดี๋ยวปักหมุดให้ ตอนนี้ตั๋วมันห้าร้อยกว่าใบใช่ไหม
ไม่แซมหัวเราะ
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ตั๋วพันใบนะ หมวดหมวดหมู่โจหมู่
หมูโจดีกว่า
หมู่โจ
สรุปสรุปโยนอย่างเออ
แท็กซี่อย่าง
หมู
หมู
หมูโจ
เป็นหมู่ตีเอามันมันเป็นเพื่อนตี
เป็นหมูเป็นหมู ยังบอกกลับยังบอกกลับอีกบอกครับหัวใจผมล้มเหลว
เป็นหมู่ เดี๋ยวปักหมุดขายตัวให้ก่อน
เดี๋ยวจะไป
เอาตอนนี้จะคนเอาสมมุติเด้อ
เดี๋ยวจะไปหาหลังหลังเวที
ซาเล่นก่อน ขายตัวก่อนหาเรื่องก่อนเป็นประเด็นกันพี่น้องนะ
เดี๋ยวจะไปหาน้องสกายหลังเวที
สกายคลิก
อยากฟังน้องโจร้องเพลงอีกพอมาก
อ๋อมูนี่คือเป็นมูมันบอหมายว่าเป็นเป็น
ยศ
ตำแหน่งยศหมู่ใช่ถ้าหมวด
เป็นยศตำแหน่งบอ ฉันเลยนึกว่าเป็นคือว่าคำว่ามูเนี่ยเป็นเพื่อนได้เฉยแบบเพื่อนโจใจดีนะ
หมูกับหมวด บอ
ว่ายุชื่อช่องนี่คือแปลก
หมู่โจใจดี
แต่บอกกล้าบอก
หมวดกับหมวดอันไหนอันไหนสูงกว่ากัน
หมวดครับ หมวดเป็นยศสัญญาบัตร หมู่โจชาเลนจ์
แล้วหมวดเหรอ เดี๋ยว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 ปาหมูให้พี่น้อง ถ้าวันนี้บัตรถึงหนึ่งพันใบ อี พี สี่สิบเอ็ดเขาจะได้มาเล่นคู่กันแต่ถ้าเขาว่างนะถ้าเขามาได้นะอันนี้พูดด้วยเฉย ถ้าเขามันมาได้แต่มีเวลาบึสเขามาได้
หมู่โจรู้หมวดโจหมู่ครับหมู่โจครับผม ดันดันสองพันเลยแม่แม่
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อี พี สี่สิบเอ็ดนะ
อี พี ที่สี่สิบเอ็ด หมูโจน่ารักขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีครับหมูโจ สวัสดีครับ จีบน้องแอนนี่ให้ติดนะคะ
ปาโมคือบอพี่น้อง
มาแล้วครับเนี่ยลิงก์ ซื้อได้เลยครับผมทักเข้าไปเลยในเพจ
ซื้อเลยบอ
ต่อโทรศัพท์ผม
เพจอะไร
บออะไรวะ เดี๋ยวปากลิงไปก่อน เฟซตัวชนะลองกดสินั่น
มัน
วันนี้หนึ่งพันใบนะครับตอนนี้สมาชิกเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน
มันมันเด้งไปหนา หนาเฟซ
เออโอเค ไปอยู่ใช่ไหม
กดลิงก์ได้เลยนะครับผม
ไปหน้าเมน
อ่ะเราให้ดู
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็น
แต่ไม่ได้ไป
ว่าน้องโจจะขายบัตรได้ไหมวันนี้
ลิงก์ที่ปักหมุดไหมครับ
ข้อความไหม
ฝากแม่แม่ซื้อบัตร
ตอนนี้สมาชิกเราห้าร้อย
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่คนให้ดูเลยอ่ะ ตอนนี้สมาชิกห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบห้าร้อยยี่สิบสี่คนถ้าวันนี้มันถึงหนึ่งพันคนคืออีกห้าร้อยใบ ตั๋วอีกห้าร้อยใบจะได้จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกในการแสดงวันที่ยี่สิบเดือนนี้ อันนี้อันนี้อันนี้แรง เอฟ ซี นี้แรง support จาก เอฟ ซี แบบว่าขันเพื่อนอยากเห็นน้องโจมาแสดงแบบมูโจมาแสดงแบบ แล้วข้องคุณปีด อยากเห็นฝีไม้ลายมืออยากเห็นฝีไม้ลายมือ <laughs> ฝีไม้ลายมือของหมวดหมูโจ ว่านอกจากร้องเพลงเป็นแล้ว จะแสดงเป็นหรือไม่ ถ้าถึงหนึ่งพันปุ๊บจะได้บอกครูวิกกี้เขียนบทเลยตบ
จะได้บีบคอให้ลาด้วย
ได้โอ้ยเขาจะได้ออกแล้ว ตบจูบว่าไป
ซื้อแล้วจ้า
แอนนี่สโมกี้ป่ะเนาะมูโจสมัคุมปิด
ฝากแม่แม่ซื้อด้วยนะครับผม
เอาเร็วฝากขายหมดพันใบแล้วก็หาที่
ห้านาทีครับผมหนึ่งพัน <laughs> จัดไป ช่วยกดแชร์หน่อยนะครับผม กดแชร์แล้วก็ กดลิงก์ซื้อตั๋วได้ครับ
กดไดบอทำเป็นไง
กดกดได้ไหมครับผม พี่น้องกดกดลิงก์ได้ป่ะครับ
มันเข้าไปในเพจ
มันจะขึ้นหน้าเพจค่ายเพลงนะครับ
ขึ้นหน้าเพจแล้วก็ทักข้อความก็ได้ค่ะขึ้นหน้าเพจครับเป็นโตเกียวมิวสิคทักข้อความ
ถ้าถ้าถ้ากดลิงก์เข้าไปแล้วมันจิกสิไปขึ้นหน้าเพจไหมครับพี่น้องเรากดเข้าไปซื้อเลยครับ ร้องเพลงเก่งมากขอบคุณครับ ไปจิ้มซื้อก่อน <laughs> ซื้อแล้วค่ะ ใครยังไม่ซื้อก็ ฝากนะด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเราด้วยนะครับผม พันหนึ่งพันใบเองแม่แม่ <laughs> ช่วยหนูด้วย ปีที่แล้วหนูร้อง คุณตำรวจ กดได้อ๋อกดได้ใช่ไหมครับผม แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม เมื่อคืนผมเมื่อคืนร้องเพลงเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนร้องเพลงเป็นยังไงบ้างครับ ผมไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วตื่นเต้น ขึ้นเวทีก็อาจจะทำตัวไม่ถูก <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็เป็น มันก็ไม่ได้ขึ้นนานแล้วก็มันห่างหายไปนาน มันก็ต้องมาหลือฝืนไม่นับหนึ่งไม่ <laughs> คือขืนแทนได้ ใครอยากเห็นก็นั่นแหละครับ หนึ่งพันใบถ้าครบหนึ่งพันก็ อาจจะได้เห็นน้องโจอี้ หมูโจอี้กับน้องแอนนี่ร้องเพลงคู่กัน
โจอี้กับแอนนี่ป้าซื้อเป็นของจองกันดีว่า
โจอี้กับแอนนี่ ตำรวจคือว่ากลับบ้าน <laughs> จริงๆอ่ะผมลาถึงวันนี้แหละครับผม ทำงานทำเริ่มทำงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานปกติครับ
หยุดบอกเขาหยุดนะคะจะเลยเพื่อนบอก
ไม่หยุดของโจไม่ได้หยุด
แล้วแล้วแต่แล้วแต่เวรบอกแล้วแต่
ใช่ใช่แต่ว่าโจของโจมัน งานโจมันจะมันจะทำแบบ วันเว้นวัน แต่ว่าใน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 ช่วงที่ผมมาในในห่วงเนี้ยห่วงเวลาเนี้ยก็คือคือลามานะครับผม มันเป็นขาดงานมาดิ <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมขาดงานมาไม่ไม่ใช่นะครับ ผมลามาลาตามระเบียบ ขอเพลง
ไปงานขึ้นงานปั่นไม้เอาขึ้นยังก่อนเสาเอกเสาโท
ใช่ครับ ก็นานๆทีจะได้ลานะครับ แรงเชียร์แรงใจ แอนนี่ แอนนี่โจ